ทำธูปเทียนสีฟ้านะคะ จากลวดกำมะหยี่ เตรียมลวดสีขาว สีฟ้า สีน้ำตาล ลวดสีขาวที่เป็นไส้เทียนเราจะติดกาวให้สูงกว่าไม้เสียบลูกชิ้นหนึ่งเซนนะคะ ติดกาวลวดสีฟ้าต่ำลงมาหนึ่งเซนนะคะ ให้เท่ากับไม้เสียบลูกชิ้น แล้วค่อยๆม้วนพันลวดสีฟ้าค่ะ ให้ล้อมรอบไม้เสียบลูกชิ้น ให้ชิดๆกันนะคะ ให้เหมือนเทียนค่ะ ตัดลวดสีขาวที่เหลือด้านล่างออกนะคะ แล้วตัดลวดสีน้ำตาลที่เราจะทำเป็นธูปค่ะ ให้ยาวเจ็ดเซน แม่สุใช้ลวดสีน้ำตาลหกเส้นค่ะ วัดความยาวเจ็ดเซน แล้วนำมาติดเข้ากับเทียนของเราค่ะ ให้ต่ำกว่าเทียนสามเซนติเมตรนะคะ ค่อยๆติดเรียงไปเรื่อยๆค่ะ เป็นธูปที่ล้อมด้านนอกของเทียนแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะนำลวดสีขาวที่เหลือเมื่อกี้ค่ะ นำมาพันเข้ากับไม้เสียบลูกชิ้น พันให้วนชิดกันแบบนี้ แล้วก็ดึงออกจากไม้ค่ะ ดึงให้เขายืดออก แล้วนำมาติดตรงกลางของธูปเทียนของเรานะคะ ล้อมรอบธูปด้านนอกแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ธูปเทียนจากลวดกำมะหยี่ค่ะ แต่งที่ด้านบนของพานธูปเทียนก็จะมีน้ำหนักเบานะคะ